เมื่อเร็วๆนี้พระเอกอีซึงกิได้ออกมายืนยันความสัมพันธ์รักกับแฟนสาวอย่างนักแสดงอีดาอิน หลังจากตกเป็นกระแสข่าวฮือฮา ในขณะที่ประชาชนทั่วไปกำลังแสดงความยินดีกับทั้งคู่ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทุกคนที่แฮปปี้กับความสัมพันธ์ของพวกเขา มีแฟนคลับคนหนึ่งได้ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่โดยแฟนคลับคนนี้ได้เช่ารถบรรทุกเพื่อแสดงความไม่พอใจบนจอ LED ขนาดใหญ่ ระบุว่าไม่เป็นไรหากคุณไม่รู้ เราจะบอกให้คุณรู้เองว่าครอบครัวของอีดาอินสร้างเหยื่อมากเกินไป ในขณะที่รถบรรทุกคันนี้วิ่งไปรอบกรุงโซล ก็มีข้อความส่งถึงพระเอกชื่อดังอีซึงกิมากมาย เช่น คุณจะทำลายชื่อเสียงที่คุณสร้างขึ้นมาตลอด 17 ปีหรือ คุณต้องรีบตัดสินใจ และเราปกป้องคุณมาตลอด 17 ปี ถึงคราวที่คุณต้องปกป้องแฟนคลับบ้าง การประท้วงครั้งนี้เรียกร้องให้อีซึงกิปกป้องแฟนๆของเขา เนื่องจากพวกเขาปกป้องอีซึงกิมาโดยตลอด 17 ปีที่ผ่านมา โดยการตัดสัมพันธ์กับแฟนใหม่ของเขา การปฏิเสธความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของอีซึงกิกับอีดาอิน เกิดจากประวัติอาชญากรรมของครอบครัวนักแสดงหญิงอีดาอิน ที่มีรายงานออกมาตั้งแต่ปี 2559 ว่า พ่อเลี้ยงของเธอใช้ประโยชน์จากข่าววงใน ในการซื้อขายหุ้นถึง 2 ครั้ง และยังถูกจับกุมในข้อหายักย้ายถ่ายเทหุ้น ทำให้มีหลายคนเป็นเหยื่อขาดทุนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ทำให้ครอบครัวของผู้เสียหายจำนวนมากตกอยู่ในหายนะ แต่ครอบครัวของอีดาอินกลับอยู่สุขสบายอย่างหรูหรา ทำให้แฟนคลับคนนี้ไม่เห็นด้วยที่อีซึงกิจะมีความรักกับอีดาอิน ซึ่งมาจากครอบครัวของอาชญากรรมทางการเงินคนนี้